สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คูสู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับพาพี่น้องมากินต้มไก่บ้านพี่น้องต้มไก่บ้านบ่ต้มธรรมดาพี่น้องเอ้ยไก่แม่ไข่ครับเบิ่งไข่เน้นๆเลย เอาไข่พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อครับโอ้ยเป็นหน่วยเลยระเบ้อ
ง่วงใคร เอ้ยบอลแมนแมน
อืมนี่ครับ ไข่จนไข่ใหญ่พี่น้องโอ้คือฮ้อนแท้ระเบ้อ
โอ้ย
ใส่แบบมันฮ้อนเลยครับโอ้ไข่คือหลายแท้ระเบ้อ ขออนุญาตมางก่อนเด้อครับเด้อ ทางเปื่อยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ไก่บ้าน
ขอตูดไก่
อุ้ยพุ่นน่ะ
พอดามันขอตูดไก่ก่อน
เนื้อ เนื้อไก่บ้านเฮานี่มันสิเป็นแบบ เหนียวๆแน่นะครับ แต่ว่ามันหาแซ่บพี่น้องเอ้ย เนี่ยเบิ่งทั้งพี่
ขอตูดไก่
<laughs> เป็นเนื้อไก่บ้านครับมื้อนี้แซ่บๆระเบิดสิเอาระเบิดนี่
ตูดไก่
อันนี้ได้ระเบิดเอาอยู่บ่
กันมักตูดไก่
อ่ะอันนี้ให้ระเบิดก่อนครับ กะสิมีแจ่ว มะกอกพี่น้องเอ้ย
อุ้ยพอดามันมักตูดไก่
มากับแกล้ม
มักตูดไก่อ่ะ
เอาเลยครับ คือบกัดเลยเอาเลยเอาเลย สุดยอด <laughs> เอากูราคาครับมื้อนี้ ทางระเบิดกับฮักให้เพิ่นแล้ว พุ่นนะ ไก่บ้านตัวใหญ่ๆ
อืม
อืมพุ่นนะ
จับ
มันครับมันไก่แม่ไข่พี่น้องเอ้ย ใส่กับข้าวเหนียวครับ
ดังมันแห้ง
โอ้ข้าวเหนียวเอ้าจกให้แล้ว พี่น้องว่าไง <coughs> กินคำยังไงได้ระเบ้อบ่
ได้
ขออนุญาตใส่ทั้งแก้วและระเบ้อก่อน ของมักครับนี่ แก้วมะกอกพุ่นนะ
อืม ตาเหนียวบนเหนียวเลย อืมบนเหนียว
อืม
อืมแซ่บ
ลวกผักครับ
เฮ้ยกินยังกว่า
อืม
เห็นคือคนจีนไง
อืม อืม มะเขืออ่อนครับ
อืม แซ่บป่ะ
ครับบ่
แซ่บ
จับจักโล อืม
ร้อน
ต้มเปื่อยแล้วแซ่บครับไก่บ้าน
อืม
จิ้มแจ่ว ระเบ้อหิวข้าวครับมันเนี่ย ลวกผักกับหวานๆเนาะ อืม แจ่วมะกอก
ครับ
มันเป็นอะไรก็แซ่บ
มันนุ่มแล้วก็
นุ่ม
แล้วก็มัน
เดี๋ยวหน่อยพอดำสิมางไข่ให้เบิ่ง
เหนือไข่
ให้เบอร์อิ่มก่อน
นี่ไข่แต่ว่ามันยังมีเปลือกอยู่
อืม
ไก่แม่ไข่
อืม
ดึงขาไก่แม่ไข่แล้ว
อืม
ให้เห็ดอ่ะ
หมกถั่วพูอ่อนครับ <coughs> ขาไก่ใหญ่ อืม
เขาข้ามมันไงบดเลย
อืม คอระเบิดเบิดครับ มันต้องห่วงเหมือนรีบคอใหญ่พอดำ
อืม
อืม แบบนี้นะ อืม กุลคาครับ อืม ส้นบะ พอดำว่าของพอดำสิเบิดแล้ว เขือลายอ่อน อืม ห้างหวาน จำแจ้วอีกเฮา นี่ แซ่บจักโล
ล้าน
ไก่บ้าน เลี้ยงธรรมชาติครับมันละมัน หอดยามนี้มา อืม
ลอกลอกเกล็ดมัน
อืม ไอ้พอดำหมางมันก่อนหมางได้ป่ะ คือว่ามันเหนียวแห้ง มึงเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตนะครับ
ไข่ เนื้อไข่ไข่
โอ้
ไก่ไม่ไข่เลย
โอ้ ไข่ครับไข่
ไข่แบบล้านหนึ่ง
โอ้มันมันพี่น้องเบิ่ง
รำ
เป่งให้มันมันระเบ้อเอาบ่ลองบ่
โอ้ยบอก
<laughs> ไขมันมันพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเอาออกเด้อครับ โอ้ยพุ่นน่ะบ่ให้มันเนี่ยได้เนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ <laughs> เป่งมันครับ
ขา
นี่เอาระเบ้อเอา นี่ครับไข่ ลองเมืองพุ่นละหน่วย
ไปลอง
มันแซ่บได้ระเบ้อ อืม
ปลาแดกกับน้ำไก่แซ่บ
มื้อนี้บอกแม่นกกันเด้อ ปลาแดกกับน้ำไก่นี่มันแซ่บว่าสิเด้อ คือสิมักแห้งอยู่ดอกครับเบิ่งเพิ่นกินมื้อนี้ แซ่บ ตับเอาบ่ระเบ้ออืมตับ เนื้อเอาบ่ อืม อันนี้ก็จะเป็นห่วงไข่ครับ ชิมมาเอ้า
ฮะ นี่ล่ะ
อืม
จะแข็งก็
ห่วง
อุ้ยหอมอยู่
ง่าย งอนหอนอยู่เลย อืม กินได้พอดำกินเบิดป้าได้นี่ ทุกคนครับ ต้มเป็นตัวนี่เอาไปสัวกระแซบได้พี่น้อง ใส่บักพริก ใส่ผักแพรวครับ อืม ผมมาสัวไก่บ้าน
ไข่ก ขากระใหญ่นะ
หืม
ขากระใหญ่อยู่ได้
ง่ายเหรอ อืม อืม อืม
เออเอิมเลย
มันดีขนาด
อิ่มแล้วกัน
อิ่มแล้วบ่
อืม
พอดำก็ว่านั่นนั่นแหละเอากำแจวปลาแดกเพื่อพี่น้องเขากันครับแจวประกอบแจวประกอบรอนสองหน่วยครับ อืม
อืมแซ่บอยู่ ตัวตัวใหญ่
กันยังแซบอยู่ครับหยุดบ่ได้
หยุดละ อืมตอนนี้หยุดละ ยมแห้ง
การตากแดด
ไอ้แมว
แซบจากโลกแล้วเบ้อ
ลาบ
มันนี้ก็ให้ร้าน
อ่า ลาบแกบักพริกนะ
หมอแกมแล้วต้มมันจะไม่มูแกมมาพริกเว้ย อืมมัน หนังมัน อิ่มนะเบอร์เนาะ
เบิ่งคอ ที่ถือพอดำคือบ่หักคอจิ้มแจ่วอะ
อืม อิ่มครับอิ่มมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ครับฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์ครับต้มไก่บ้านเป็นโตพี่น้องเอ้ยต้มไก่แม่ไข่ครับใส่กับแจ่วบองแล้วก็แกมผักลวกหมักแตงแน่ครับบักเขือแน่สำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำๆรวยๆทุกคนร้อยเบอร์ครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วกดไลค์คอมเมนต์ครับทักทาย โอ้สิเข้ามา ซื้อของเนาะพี่น้องเนาะมีหลายอย่างหลายแนวครับสำหรับมื้อนี้เอาเพียงส่ำนี้ครับมื้ออื่นพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ